สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook และ TikTok ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีข่าวกีฬาที่น่าสนใจและติดตามอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็เรื่องของเร็คคอร์ดสื่อของโปรตุเกสระบุว่าเรอัล มาดริดกำลังตามดูผลงานของบรูโน่ในช่วงฟุตบอลโลก 2022 แบบไม่กระพริบตา โดยเดิมทีพวกเขาแอบเล็งบรูโน่ตั้งแต่สมัยเจ้าตัวยังอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนแล้ว เรอัล มาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวที ลาลีกา สเปน ได้ส่งแมวมองตามดูฟอร์มของบรูโน่กองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยในช่วงที่มีการแข่งขันศึกฟุตบอลโลก 2022 ตามรายงานของเร็คคอร์ดสื่อของประเทศโปรตุเกส บรูโน่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับโปรตุเกสในการเล่นที่ประเทศกาตาร์หลังจากทำไป 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จึงมีส่วนทำให้ทัพฝอยทองผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นที่แน่นอนแล้วนะคะ ทั้งนี้เร็คคอร์ดเผยว่าเรอัล มาดริดก็ให้ความสนใจในตัวบรูโน่มาตั้งแต่ตอนที่เขายังอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนและในศึกฟุตบอลโลก และพวกเขาก็ส่งคนตามดูฟอร์มของดาวนักเตะวัย 28 ปีอย่างใกล้ชิด โดยสื่อเสริมว่าในตอนนี้บรูโน่ยังมีความสุขกับแมนยูยูไนเต็ดและก็ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายทีมเหมือนกัน หากมันจะยกระดับอาชีพค้าแข้งของเขาได้นะคะสำหรับข่าวกีฬาวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมติดตามชมข่าวต่อไปของแคร์ลูกหนังด้วยนะคะ แคร์ลูกหนังก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้แคร์ลูกหนังด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ